ครับพี่น้องเบาสิกันเนาะเอาก็มาเบิ่งไฟในฐานครับพี่น้อง
พัสดุสร้างของ ต้า พันเปอร์เซ็นต์เอามาคุยได้ท่าน
นี่อยู่ในอยู่ในฐานในต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
อ่าวัยรุ่นที
ทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์
ทูเอ บวกแยกไก่สั่งลุยตอนนี้พี่เลี้ยงแสดงตัวฐานแล้วนะครับรอการมาของบั้งไฟ
ครับพี่น้องเมื่อวานผ่าน เมื่อวาน ต้าพันเปอร์เซ็นต์ได้สี่ร้อยกว่าครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ครับพี่น้องว่าสิผ่านบ่ ต้าพันเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ครับพี่น้องเฮา
เคลียร์กันมาเรียบร้อยนะครับ มองเจ้ามองพานละที่มองบังนี่นั่น เออ เออ
ตาพันเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องที่อยู่ในฐานนี่
ผู้ใดใจบ่เข้มแข็ง ถึงแล้วละอ่ามาว่ากันนะครับเต็มที่
กำลังวัดตกแต่งไฟครับ
มือไม่ก็ว่ากันไปนะครับ ว่าบ่เป็นละเลขสี่สิบห้าเก้าสิบห้า
ต้าพันเปอร์เซ็นต์เมื่อวานผ่านสี่ร้อยกว่าครับพี่น้อง เขาเขาก็มาเบิ่งมื้อนี้เนาะว่าสิผ่านบ่
ของเขาได้สี่ร้อย
ต้าพันเปอร์เซ็นต์
กับทีมงาน ที่ทุเอนะครับเจไก่คนเจไก่สังลุยนี่เอาเลยนะครับขอฐานเลย ตอนนี้เขาต้องคุยกับของตาพันเปอร์เซ็นต์ก่อนนะท่านเด้อฐานทั้งขวามือท่าน การตลาดจะขึ้นจะโยน้ำในตาด้วยนะครับ ตากับเขาไปหาเพื่อนพี่น้องเลยเด้อตาเด้อ คุยฐานนะครับไปไปคุยเลยกับ เอฟ ซี เฮา รอการตลาดไอ้รอการ จัดเก็บพัสดุของพอเลี้ยงตาพันเปอร์เซ็นต์สักครู่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปในการตกแต่งนะครับ
ครับพี่น้องตาพันเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเพียงครับ ห้าสิบเพียง ราคาวัสดุห้าสิบเพียง เอามาลุ้นครับพี่น้อง ถือว่าบ่สูงปานใด ห้าสิบเพียงต้าพันเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นด้วยกัน ครับเบาเสียงการเนาะตอนนี้ก็ พร้อมแล้วครับพี่น้องเนาะ กำลังบอกเจ้าที่เจ้าทานครับพี่น้องเนาะ เป็นทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์ เอามาลุ้นด้วยกันครับบอสกันครับพี่น้องว่าจะได้หลายปานใด
ลงซาซา หนึ่งในสายอื่นไทย ขอทีมงาน ตาพันเปอร์เซ็นต์จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ตาพันเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
สี่สิบ
โอ้ขึ้นสูงแฮงทีนี้เลย
มันบ่มันบ่แรงลงแล้วมันก็ล่างไปเรื่อยสี่
ไปอยู่ถึง ควันครับพี่น้องเมื่อกี้
สี่สิบเจ็ด
เลยบ่ได้เห็นตอนขึ้นเลย
ห้าสิบตีลังกาไว้
พี่น้องจะคำนวณได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งหางมันจะเบียดด้านซ้ายกลุ่มเพื่อเจจะแยกกันเป็นสามกลุ่มนะครับจะเบียดด้านซ้ายกลุ่มแรก
ตัวเลขมันสูง
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไปแล้วพี่น้อง สองร้อยสิบผ่านไปแล้วขึ้นดีขึ้นสูง
สิริคำนวณจะของน้ำนะครับนี่
สองร้อยแปดสิบผ่านแล้วพี่น้อง
ดูได้รอนะครับชัดเจนนะครับตาเปล่านะครับ
สองร้อยแปดสิบผ่านแล้ว
ซึ่งเมฆขาวประมาณสิบว่านะครับเห็นมาเป็นเกี่ยมจังหวะนะครับเบาครับ เนี่ยเบิ่งได้ครับเบิ่งได้รอเดี๋ยวมันได้สบายใจ
สามร้อยสามสิบผ่านไปแล้ว สามร้อยห้าสิบผ่านไปแล้ว
พี่น้องเบิ้งเมฆก้อนขาวนะครับเบิ้งเมฆก้อนขาวลางนะครับอยู่บอกไฟอยู่เหนือขึ้นไปนี่จากว่าใหญ่ๆนึงนี่ละนะครับ
อย่าไปบังเทิงทางกันเลยครับเด้อมันจังสบายใจนะครับเพราะว่า
อ่าเครื่องโต๊ะกันไปนะครับ
ถ้านี่มันบังทิวโยคะ
สบายใจนะครับ ทางทีมงานติดตามตลอดนะครับ อ่านเลยทุกวิพี่น้องเลยทุกวินะครับ กินก่อนตังเด้อเลยสี่ร้อยพี่น้องสี่ร้อยสบายมากท่านอ่าบอกพี่บอกน้องผมตามออกมาด้านนอกแล้วนะครับเราถือมาว่า เออ สบายสบายนะครับ สี่ร้อยผ่านไป
เออสี่ร้อยผ่านแล้วพี่น้อง
แน่นอน
ตาพันเปอร์เซ็นต์
อ่าพอไปแท่นยางออกมานอนอยู่พีเด้อไอ้รอดเอาเลยเอาเลยครับผม เติมกระทบนะครับ ตามลงมา ตั้ง สี่ร้อยสิบห้าคะแนน
สี่ร้อยสิบห้าคะแนนครับพี่น้องต้าพันเปอร์เซ็นต์
ดีใจน้ำ